สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเภสัชเอกนะครับ วันนี้เราจะมาบอกความจริงให้คุณรู้ว่า โลกเรามันโหดร้าย ใช่ครับ โหดร้ายของจริงเลย สิ่งที่คุณทำได้คือต้องยืนหยัด ยืนให้ได้ อย่าล้ม ถ้าล้มแล้วต้องลุกขึ้นมาให้ได้ ใช่ครับ โลกของเรามันโหดร้ายของจริง มีการโกงกันทางธุรกิจ คนรวยเอาเปรียบคนจน คนฉลาด หลอกใช้คนโง่ คนเข้มแข็งกว่า รังแกคนอ่อนแอ ผู้หญิงสวยหลอกใช้ผู้ชายโง่ที่ยอมเป็นตู้ ATM ให้ ผู้ชายเจ้าชู้กระล่อนหลอกฟันผู้หญิงไปทั่ว พวกสแกมเมอร์หลอกเอาเงินคน ใช่ โลกมันโหดร้าย คุณอาจจะคิดว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรม แต่โลกมันมีกฎของมันเองครับ คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้องฉลาด คุณต้องสามารถยืนหยัดและเอาตัวรอดได้ คุณคือถึงจะอยู่ในโลกใบนี้อันแสนโหดร้ายได้อย่างอยู่รอดและยืนหยัดได้ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันก็คือ คุณต้องมีความเข้มแข็งทางจิตใจ คุณต้องมีความฉลาดรอบรู้นะครับ รู้เท่าทันคน คุณต้องมีสติ พอจะคิด พอที่จะปล่อยวางอารมณ์อันขุ่นมัว แล้วก้าวต่อไปอย่างใจเย็นและสงบนิ่ง เวลาคุณเจอปัญหาต่างๆ มันไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ฉลาดแค่ไหน แต่สักวันคุณจะพลาด สักวันคุณจะซวย คุณจะต้องได้รับสิ่งเลวร้ายเข้ามาในชีวิต แม้คุณจะทำดีที่สุดแล้ว คุณอาจจะต้องได้รับมัน บางวันก็จะมีรถพุ่งมาชนคุณจนคุณขาพิการ บางวันอยู่ดีๆเพื่อนที่รักคุณมาก็ทรยศคุณ มันไม่มีใครรู้ว่าสิ่งเลวร้ายมันจะเกิดขึ้นกับคุณวันไหน สิ่งที่คุณจะทำได้คือ คุณทนรับมันได้แค่ไหน คุณตอบสนองกับมันยังไง ในสิ่งเลวร้ายที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่ควบคุมได้ก็คือ สมองของคุณ ความคิดของคุณ การกระทำของคุณ คุณสามารถมองหาสิ่งดีๆในสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น มองหาบทเรียนที่คุณจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง หยุดความคิดลบๆ กระทำสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจขึ้น แก้ปัญหาดีกว่า ไปด่าความโชคร้ายความเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณแก้ปัญหา คุณยอมรับในสิ่งที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ คุณทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ให้สถานการณ์ดีขึ้น ให้ปัญหาเบาบางขึ้น นั่นแหละครับคือวิถีของลูกผู้ชายวิถีของคนที่แข็งแกร่ง หลักการนี้แม้ผู้หญิงก็เอาไปใช้ได้นะครับ คุณต้องยอมรับสิ่งที่คุณควบคุมมันไม่ได้ แล้วคุณควบคุมมันในสิ่งที่คุณควบคุมได้ เช่น ปรับอารมณ์ของคุณ กำหนดทิศทางความคิดและการกระทำของคุณ เพื่อที่ให้ปัญหามันดีขึ้น มันหายไป แล้วคุณมีความสุขมากขึ้น เมื่อคุณเจอสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ถ้าคุณสามารถผ่านมันไปได้ และแน่นอนผมเชื่อว่าปัญหาหลายๆอย่างคุณจะผ่านมันไปได้ มันคืออยู่กับจิตใจความคิดของคุณ มันจะกำหนดการกระทำอารมณ์ความคิด ดังนั้นต้องคิดให้เป็น คิดให้ดี และคุณต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้อง ถึงจะรับมือกับสิ่งต่างๆได้ สิ่งเหล่านี้ต้องการการฝึกฝน การคิด การจัดการอารมณ์ เป็นวิถีของลูกผู้ชายที่ต้องเรียนรู้ พัฒนามัน คุณต้องคิดให้เป็น คิดบวกเป็น คิดถึงสิ่งที่สำเร็จ คิดถึงโอกาส คิดถึงวิธีแก้ปัญหา คิดแบบสร้างสรรค์ คิดยังไงให้ตัวเองมีกำลังใจ แล้วปรับอารมณ์ตั้งสติ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วที่คุณแก้มันไม่ได้ แล้วควบคุมสิ่งที่คุณทำมันได้ สิ่งที่ควบคุม สามารถทำได้คือ ความคิดของคุณ คุณสั่งมันได้ การกระทำของคุณ การรับมือกับปัญหาของคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณจะ ทำมันได้ สมมุติว่า ไม่สมมุติ เมื่อประมาณเดือนตุลาคมผม ทำกระเป๋าตังค์หาย เงินหายไป 5,500 บาทก็ เยอะพอสมควร ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้ว่า อ๋อ ถ้ากระเป๋ามัน ออกแบบมันไม่ดีไม่ควรจะเอากระเป๋าตังค์ไปไว้ กระเป๋ากางเกง เพราะมันหล่นหายง่ายเวลาคุณเข้าห้องน้ำ ปกติเนี่ย ผมจะอยู่ในออฟฟิศผม กระเป๋าตังค์หล่นในห้องน้ำ ก็มีแม่บ้านมีเพื่อนร่วมงานเก็บมาให้ พอผมไปประชุมที่กรุงเทพธรรมศาสตร์ เงินนั้นก็หายไป แน่นอนผมไม่มีปัญหาเรื่องเงินหรอกครับ แต่ผมก็รู้สึกเสียดาย ที่ผมจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะตั้ง 5,500 แต่มันหายไปไม่มีค่าอะไร แต่ว่าโอเค ผมมีแอปกรุงไทยผมก็กดเงิน มาใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นผมจึง เลิกกังวลมัน เพราะผมควบคุมอะไรมันไม่ได้ ผมเข้าไปหา ผมไปติดต่อแม่บ้านรปภ.มันไม่เจอก็แล้วแต่ ผมไม่ต้องไปเครียดไปต้องไปคิดกับมัน ผมก็แค่ทำเหมือนเดิม ออกกำลังกาย กินโจ๊กตอนกลางคืน แล้วก็เปิดหนังดูคลิป YouTube ใช่ครับ ชิวๆมันไป นี่แหละครับ วิธีรับมือกับปัญหา นี่คือตัวอย่างการรับมือกับปัญหาในเรื่องเล็กน้อยๆ แล้วยังมีวิธีอีกมากมายที่คุณจะต้อง ใช้รับปัญหาในเรื่องใหญ่ๆ เช่น ผมถูกเพื่อนร่วมงานใส่ร้ายว่าผมเอามีดไปขู่เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง ซึ่งผมไม่ได้ทำ หัวหน้าก็บอกจับแยกกันอยู่คนละที่ ซึ่งผมก็ได้รับผลกระทบ แต่ว่าก็มีข้อดีทำให้ผมมีเวลามากมากมากขึ้น ทำงานเหนื่อยน้อยลง ผมได้ออกกำลังกายให้ตัวเองฟิตมากขึ้น ไม่รับงาน OT ไม่รับงานบริการ ทำแต่งานเอกสารงานออฟฟิศงานตรวจโรงงาน ก็ความเครียดน้อยลงนะ งานก็สบายขึ้นทำให้สุขภาพผมดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ผมมีเวลาออกกำลังกาย ผมได้เจอเพื่อนร่วมงานกลุ่มใหม่ ซึ่งเป็นคนที่นิสัยดี มีน้ำใจ แล้วก็สุภาพเรียบร้อยกับผม คิดไปเหมือนก็ดีเหมือนกันนะ ที่ผมได้ย้ายออกมา แล้วก็ ได้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆได้งานที่ไม่เครียดไม่กดดันแล้วก็มีเวลาว่างทำให้ผมได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น ถ้าผมจะมองว่าเอ้ยมันแย่จังโดนใส่ร้าย มันก็แย่ครับแต่มันทำอะไรผมไม่ได้ครับก็แค่นั้นแล้วผมมันผลักดันผมไปเจอเรื่องดีตั้งหลายอย่าง ไว้มาเล่าให้ฟังครับผม